กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านครับกับผมพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ ลิ้มสังกาศ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีให้ทำหน้าที่ชี้แจงนะครับ ต้องขออนุญาตเรียนก่อนว่า 20 ท่านที่ให้ความเห็นมาเนี่ย จริงๆแล้ว กฎหมายที่เกี่ยวกับการจราจรมีหลายฉบับด้วยกันนะครับ ในส่วนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบคือพระราชบัญญัติจราจรทางบก แต่ถ้าเกิดพูดกันถึงเรื่องรถยนต์ ใบขับขี่ รถบรรทุก ไฟหน้ารถ ไฟเลี้ยวกระจกพวกนี้อยู่ในพรบรถยนต์กับพรบขนส่ง ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม เพราะฉะนั้นจะผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภา ว่ากับผมขออนุญาตชี้แจงในส่วนของประเด็นร่างแก้ไขพรบจราจรทางบก แล้วก็คำถามที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายจราจรนะครับ หลังจากนั้นจะขออนุญาตให้ผู้แทนกรมการขนส่งทางบกตอบปัญหาข้อข้องใจและความเห็นของท่านสมาชิก ในส่วนที่กรมการขนส่งทางบกรับผิดชอบ อย่างเช่น ของท่านวีรกรคำประกอบเรื่องบิ๊กไบค์มันเป็นยังไงนะครับ เรื่องรถบรรทุกมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนก่อนว่า แรงบันดาลใจที่ผมมานั่งทำ58 ตั้งแต่ผมเป็นรองผู้บังคับการ จนตอนนี้เป็นรองผู้บัญชาการ ย้ายไปตรงไหนผมก็ยังต้องมานั่งทำเพราะเหมือนอย่างที่อาจารย์พูดนะครับ วันนี้คนไทยเสียชีวิตปีละ 20,000 กว่าคน วันละ 50 คน ป่วยพิการติดเตียงอีกปีละหลายหมื่นคนนะครับ ด้วยเหตุที่ผมเป็นตำรวจแล้วเห็นประสบเหตุ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ คือปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนะครับ ผมใช้เวลา 3 ปี ตั้งแต่ปี 59 60 61 จนถึง 62 ทุกวันพุธบ่าย 2นำข้อมูลปัญหาการทำงานของตำรวจ ชี้แจงคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ 4 ทุกวันพุธเป็นเวลา100 กว่าครั้ง จนกระทั่งได้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มาจนถึงตรงนี้นะครับ เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้ผูกพันกับพี่น้องประชาชนชาวไทย การใช้ดุลพินิจที่หลายท่านบอกว่าตำรวจใช้ดุลพินิจไม่ชอบ มันจะเกิดปัญหาการเรียกรับสินบน ผมจำเป็นจะต้องชี้แจงและพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนและทำประชาพิจารณ์ตามมาตรา 77 หลายครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทย และจะทำให้ลดอุบัติเหตุทางถนนได้ หลายๆ หลักการในเรื่องนี้นะครับ ถูกพิจารณาอย่างรอบคอบโดยนำความสำเร็จจากต่างประเทศ นำมาประยุกต์และปรับให้เข้ากับคนไทย เพื่อมุ่งหวังว่าจะทำให้คนไทยมีวินัยจราจรเคารพกฎหมายและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเมาแล้วขับ นะครับ จากข้อมูลที่เรามีในมือ จากกรมปภ.นะครับจากศูนย์ปลอดภัยทางถนนเราเก็บข้อมูล7วันอันตรายเป็นเวลา2ปีคือ61และ62สงกรานต์ปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่4ครั้ง ข้อมูลยืนยันได้ว่าเกินกว่าครึ่งเกินกว่า50%ของอุบัติเหตุทางถนนเกิดจากคนเมา ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ผมจะนำเสนอคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาสนับสนุนแนวความคิดร่างกฎหมายฉบับนี้ในโอกาสต่อไปแต่ก่อนอื่นขออนุญาต ตอบความเห็นของทุกท่านอีกทีนะครับของท่านอาจารย์จากสกลนคร นะครับ อุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ วันนี้ ต้องยอมรับครับตายเยอะจริงๆถ้าการบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มงวดถ้าผู้ขับขี่ไม่ตระหนัก นะครับถ้าไม่สามารถควบคุมได้เราก็ไม่สามารถแก้ปัญหาอุบัติเหตุได้ ในเรื่องของความเร็วขออนุญาตตอบในภาพรวมนะครับหลายๆท่านพูดกันในเรื่องความเร็ว กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความเร็วอยู่ในพรบจราจรทางบกมาตรา67มันบัญญัติไว้ว่าห้ามขับรถช้าหรือเร็วกว่าที่กำหนดในกฎกระทรวง นะครับกฎกระทรวงฉบับนี้ออกมาเมื่อปี 2524 มันบอกว่าในเขตเทศบาลห้ามเกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกเขตเทศบาลห้ามเกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันใช้มา40ปีแล้วครับ ขออนุญาตรายงานความคืบหน้านะครับว่าณปัจจุบันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงคมนาคม กำลังปรับแก้กฎกระทรวงเรื่องความเร็ว ให้สอดคล้องกับการ ใช้ชีวิต ของประชาชนในปัจจุบันให้สอดคล้องกับยานยนต์และถนน นะครับเพราะฉะนั้นถนนเล็กๆอาจจะต้องขับช้าถนนใหญ่ๆขับได้เร็วขึ้น ควบคุมความเร็วในชุมชนอย่าเร็วมากเพราะเป็นอันตรายต่อเด็กต่อคนในชุมชนแล้วไปชดเชยให้ในทางหลวงระหว่างเมือง ในทางพิเศษให้ขับรถได้เร็วมากขึ้น นะครับถนนกว้างๆขับได้เร็วมากเหมือนอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าต่อไปในอนาคตถนนในประเทศไทยจะวิ่งได้ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียงแต่ว่าอยู่ในระหว่างการปรับสภาพถนนให้สอดคล้องกับความเร็วเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ อีกไม่นานท่านได้ขับรถเร็วขึ้นแน่นอนครับก็ต้องเรียนก่อนว่าตำรวจก็พยายามอยากให้ขับรถเร็วครับแต่ต้องไม่เป็นอันตราย สำหรับท่านสุพิสารนะครับ รถแว้น นะครับ ต้องเรียนว่าหลักการในกฎหมายฉบับนี้เพื่อควบคุมการแข่งรถ นะครับ ถ้าได้รับความกรุณาจากกระบวนการนิติบัญญัตินี้ พ่อแม่ผู้ปกครอง จะต้องร่วมรับผิดชอบ ดูแลเยาวชนและเด็กในเรื่องของการแข่งรถ นะครับมีท่านหนึ่งบอกว่าในเรื่องของการรวมกัน5คันขึ้นไป เว้นแต่จะพิสูจน์ได้เนี่ยก็ต้องเรียนก่อนว่าเป็นบทสันนิษฐานกฎหมายเพื่อให้โอกาสเขา ก่อนหน้านี้ถ้าเกิด เด็กรวมตัวกันในปั๊มน้ำมัน10คัน20คันถ้ายังไม่ออกมาแข่งบนถนน ยังไม่เป็นความผิด แต่ในร่างกฎหมายฉบับนี้ถ้ารวมตัวและมีเจตนา ให้เห็นได้ชัดเจนว่าจะทำการแข่งรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจเข้าไประงับยับยั้งเข้าไปดำเนินการได้เพื่อขยายกรอบในการควบคุม โอกาสในการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชนในการแข่งรถในทางเพื่อไม่ให้รบกวนพี่น้องประชาชนคนอื่นในทางสาธารณะ นะครับอีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของรถที่ไม่แข็งแรงและไม่ปลอดภัย ขออนุญาตตอบท่านสุพิศาลว่าวันนี้ในพรบจราจรทางบกมีกฎหมายบัญญัติแล้วครับคือมาตรา6และมาตรา10ทวิ เพียงแต่ว่าอำนาจในการ หยุดการใช้รถ มันยังไม่มีเราเลยขอเพิ่มการหยุดการใช้รถเมื่อเจ้าพนักงานจราจรพบรถที่อาจเกิดอันตรายหรือไม่ปลอดภัยสำหรับผู้อื่นในทาง จะแบ่งเป็น2ส่วนครับ ส่วนที่1คือถ้า มันอันตรายแต่ไม่อันตรายร้ายแรง เขาจะออกหนังสือและสติกเกอร์แปะว่า ให้ใช้ได้อีก30วันไปปรับปรุงซะและไปให้ขนส่งเขาตรวจ ถ้าขนส่งตรวจแล้วว่าปลอดภัยคุณกลับมาใช้ได้ตามปกติ แต่ถ้าเห็นว่ามันอันตรายขับออกไปข้างหน้าต้องไปเกิดอุบัติเหตุต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนแน่นอน อำนาจที่จะมีคือหยุดทันทีเอารถออกมาจากถนนห้ามใช้ แล้วเอาไปทำซะให้ดี ขนส่งอนุญาตให้เอามาใช้ได้เมื่อไหร่จึงเอามาวิ่งได้นะครับตรงนี้เราขออำนาจเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจป้องกันอันตรายสำหรับพี่น้องประชาชนคนอื่นที่ขับรถในทางสาธารณะ นะครับขอขอบพระคุณท่านคารมนะครับก็ต้องเรียนก่อนว่า กฎหมายที่เราแก้เนี่ย ต้องเรียนตรงๆว่าพยายาม จำกัดการใช้ดุลพินิจของตำรวจ ควบคุมการ ใช้งานอย่าไปมีความ ผิดที่เกี่ยวกับการเรียกรับสินบน สิ่งหนึ่งที่ท่านคารมอาจก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น นะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะ ไปดำเนินการออกแนวทางว่าการจะดำเนินคดีในเรื่องของอาจก่อให้เกิดความเดือดร้อนของผู้อื่นจะมีลักษณะใดบ้างต้องอธิบายให้ชัดเจนไม่ใช่เขียนเช็คเปล่าแล้วก็ให้ตำรวจไปคิดเอาตามอำเภอใจยังไงก็ต้องมีมาตรการควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอย่างเข้มงวดครับ แล้วก็ต่อด้วย ป้ายจราจร ต้องเรียนก่อนครับ ตำรวจจราจรรับผิดชอบแค่การควบคุมการจราจรป้ายจราจรเป็นความรับผิดชอบของท้องถิ่นครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นสสพื้นที่ใดอยากให้มันมีป้ายจราจร เพื่อให้พี่น้องประชาชนสัญจรตรงนั้นแล้วทราบข้อกำหนดข้อห้ามหรือข้อพึงปฏิบัติ ต้องขอให้ท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการเว้นแต่ถ้ามาอยู่ในเขตทางหลวงหรือทางหลวงชนบทแขวงการทางเป็นผู้รับผิดชอบแต่ถ้าในเทศบาล เป็นเทศบาลกับอบต.ครับตำรวจพยายามขอให้เขามีป้ายมากๆแต่ด้วยข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ บางครั้งเราก็ประสบปัญหาอย่างนี้เหมือนกันก็ต้องขออนุญาตนำเรียนชี้แจงครับสสท่านพรรคก้าวไกลเรื่องจักรยานยนต์ เจตนารมณ์ในการแก้ ข้อยกเว้นให้รถจักรยานยนต์สามารถออกขวาได้ เกิดจากลูกน้องผมเองครับตำรวจ จราจรเมื่อครั้งผมอยู่บกจรไปจับมอเตอร์ไซค์ออกขวา ข้างหน้ามีรถจอดอยู่ แถวถนนพระราม2เนี่ยแหละครับ ลงทางด่วนมาปุ๊บซ้ายสุดมีรถจอด ทุกคนก็ต้องหลบแล้วออกขวาช่องที่2ถูกไหมครับตำรวจตั้งอยู่หน้ารถแล้วรอจับ บอกว่าวิ่งขวา ผมก็ถามเฮ้ยคุณไปจับเขาได้ยังไง มันมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้า ไม่ได้ละครับผิด ผมบอกว่าเอาถ้าอย่างนี้เขาขับรถมาแล้วเจอซ่อมถนนอยู่ต้องจอดรอเขาซ่อมถนนเสร็จถึงจะไปต่อได้หรือไง หรือจักรยานยนต์เลี้ยวขวาไม่ได้เพราะถ้าเกิดเลี้ยวขวาเปลี่ยนช่องทางเขาบอกไม่ได้ครับกฎหมายมันเขียนไว้อย่างนี้ผมต้องปฏิบัติตามกฎหมายไม่งั้นผมจะผิด157ผมก็เลยไปนำเรียนกฤษฎีกาบอกว่าขอข้อบัญญัติให้ชัดเจนข้อยกเว้นของรถบรรทุกและรถจักรยานยนต์ จะออกช่องทางด้านขวาได้1มีสิ่งกีดขวาง2เมื่อจะแซงรถคันอื่น3เมื่อจะเปลี่ยนช่องทางถ้าจะต้องเลี้ยวขวามันก็ต้องเปลี่ยนช่องทางมาทางขวาเพื่อเลี้ยวขวา จึงเป็นที่มาของข้อยกเว้นกฎหมายฉบับนี้ครับขออนุญาตนำเรียนเพื่อทราบ แล้วก็ในเรื่องของรถอัตโนมัติ นะครับ ต้องขออนุญาตเรียนว่า มันแบ่งกันเป็น2ส่วนการจดทะเบียนรถที่มันเป็น AI ขับอัตโนมัติต้องไม่มีคนขี่จะเป็นความรับผิดชอบกรมการขนส่งทางบกจดทะเบียน ถ้าขนส่งจดทะเบียนแล้วเอามาวิ่งในถนนจึงจะเป็นความรับผิดชอบของตำรวจจราจรครับ ท่านนิกรจำนงก็กราบขอบพระคุณท่านนิกรจำนงครับสนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยเหลือ แนวทางการปฏิบัติของตำรวจได้ดีเสมอมาในส่วนของวิจราจร วันหนึ่ง ประเทศเรา นะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งและตำรวจอีกส่วนหนึ่งอยากเห็นศาลจราจรเพื่อให้ถ่วงดุลอำนาจการปฏิบัติงานระหว่างตำรวจและประชาชน นะครับถ้าวันไหนพี่น้องประชาชนได้รับใบสั่งแล้วไม่เห็นด้วย กับใบสั่งที่ตำรวจเขียนถ้าไปขึ้นศาลจราจรถ้าวันไหนประชาชนถูกตำรวจรับผิดชอบไป ผมว่าเนี่ยแฟร์นะครับ ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นด้วยกับวิจราจรที่ท่านนิกรจำนงเสนอครับและโดยส่วนตัวผมจะพยายาม ช่วยทุกวิถีทางครับเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านเพื่อบ้านเราจะได้มีศาลจราจรทันทีหนึ่ง ท่านสมเกียรตินะครับ ต้องขออนุญาตเรียนก่อนครับว่าในพรบจราจรทางบกฉบับที่12มีสาระสำคัญ ที่อยากจะนำเรียนอยู่2เรื่องครับ เรื่องที่1คือต่อไปนี้มีระบบตัดคะแนนความประพฤติหรือ Demerit Point System เหมือนต่างประเทศ ทุกท่านจะมีคนละ12คะแนน ทุกครั้งที่กระทำความผิดจะถูกตัดคะแนนถ้าคะแนนหมดจะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นเวลา90วัน และจะมีการเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์กับกรมการขนส่งทางบกตามมาตรา 4/1 ตรงนี้เราดำเนินการใกล้เสร็จแล้วและเราคาดว่าระบบบังคับใช้กฎหมายดังกล่าว จะใช้ได้ภายในปี 2564 และเราเชื่อมั่นว่า จะทำให้อุบัติเหตุทางถนนลดลงไม่น้อยกว่า20% เช่นประเทศ สากลนะครับเขาประสบความสำเร็จมา ในส่วนของรถบรรทุกขนาดใหญ่เลือกเวลาขับขี่ ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้กรมการขนส่งทางบกมาตอบนะครับ ท่านจิรายุ นะครับ ต้องเรียนก่อนนะครับว่ากฎจราจร ผมเองผมทำมา อย่างหนัก ผมทำการบ้านผมใช้เวลาส่วนตัวใช้เวลาทำงานนอกเวลาทำงานทีมงานของผมทำงานอย่างหนักเพื่อให้เป็นจริงได้ในประเทศไทยไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน นะครับ รถช้าวิ่งขวา นะครับ ต่อไปในอนาคตกฎกระทรวงนี้ ออกใหม่ต่อไปรถช้าวิ่งขวาถ้าเกิดช้ากว่าความเร็วที่กฎหมายกำหนดถูกใบสั่งครับ ต่อไปนี้ รถขับช้าก็ถูกใบสั่งรถขับเร็วก็ถูกใบสั่งครับขออนุญาตนำเรียนเพื่อทราบ ในส่วนของน้ำหนักรถ นะครับในหลักการที่ว่าขอเปลี่ยนน้ำหนักรถจาก 1,600 กิโลเป็น 2,200 กิโล เนื่องจากว่าพรบรถยนต์ได้เปลี่ยนน้ำหนักบรรทุกของรถยนต์กระบะส่วนบุคคลหรือรถปิกอัพ ขยายจาก 1,600 กิโลกรัมเป็น 2,200 กิโลกรัมพรบจราจรทางบกจึงจำเป็นต้องปรับขยายน้ำหนักให้สอดคล้องกับกฎหมายพรบรถยนต์ครับผม ในส่วนของเข็มขัดนิรภัยขออนุญาตตอบโดยภาพรวมนะครับ เข็มขัดนิรภัยไม่ได้ลดอุบัติเหตุครับ แต่ มันบรรเทา การบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ในอดีตที่ผ่านมาเรามีกฎหมายนิรภัยอย่างเดียวครับคือทุกคนต้องคาดเข็มขัดนิรภัย แต่คาดแบบไหนไม่รู้เด็กเล็กเด็กโตคาดยังไงต้องคาด สิ่งหนึ่งที่เรา รับนโยบายและรับข้อมูลมาจาก WHO คือจำเป็นจะต้องปรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเข็มขัดนิรภัยให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล เพราะฉะนั้น ท่านลองนึกภาพดิครับถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่คาดเข็มขัดนิรภัยมันจะอยู่ตรงไหล่พอดี แต่ถ้าเป็นเด็กหรือคนตัวเล็กๆมันจะพาดตรงคอครับ แล้วเมื่อเกิดอุบัติเหตุเข็มขัดนิรภัยมันจะดึงอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเท่ากับเข็มขัดนั้นกำลังจะสังหารเด็ก จึงจำเป็นต้องกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางในเรื่องของความสูงอายุของผู้ใช้เข็มขัดนิรภัย ให้มันแยกประเภทให้ชัดเจน เมื่อกี้มีท่านหนึ่งบอกว่าการที่ไปออกแบบให้มีที่นั่งสำหรับเด็กในรถ เป็นการเพิ่มภาระ นะครับ ท่านลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าเกิดผู้ใหญ่หนึ่งคน พาเด็ก 3-4 ขวบอีกหนึ่งคน นั่งไปในรถ จะขับรถยังไงครับ ท่านจะต้องขับรถไปด้วยแล้วก็ต้องดูเด็กไปด้วย โอกาสจะเกิดอันตรายสูงไหมครับ กฎหมายนี้บอกว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่หนึ่งคนจะพาเด็กน้อยไปหนึ่งคนเอาเด็กนั่งในที่นั่งสำหรับเด็กแล้วมีเข็มขัดรัดไปกันได้ แต่ถ้าไม่มีที่นั่งสำหรับเด็ก คุณหาผู้ใหญ่อีกหนึ่งคน อุ้มเด็กคนนั้นแล้วนั่งในที่นั่งตอนหลังแล้วคาดเข็มขัดนิรภัยใช้ได้ครับ มันไม่ใช่เป็นภาระว่ารถทุกคันต้องไปซื้อ ที่นั่งสำหรับเด็กคัน ตัวคันละอันละ 5,000 10,000ไม่ต้องครับแต่ขอว่าถ้าเกิดคุณจะเอาเด็กไปด้วยต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองดูแลเด็กมิใช่เป็นภาระหน้าที่ของผู้ขับขี่ที่ต้องดูแลเพียงเท่านั้นครับ ของท่านวีรกรในเรื่องรถสองแถว นะครับขออนุญาตอย่างนี้ จริงๆแล้วร่างนี้เขียนว่า หากได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ให้คนโดยสารที่อยู่ในรถยนต์นั้นนอกจากคนโดยสารที่นั่งแถวหน้าได้รับการยกเว้นไม่ต้องรัดร่างกาย นะครับเพราะฉะนั้นรถสองแถว รถอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถติดตั้งเข็มขัดนิรภัยได้ ขับชิดซ้ายแล้วใช้ความเร็วไม่เกินวิ่งได้ครับ หลักเกณฑ์นี้ผบ.ตร.จะออกกำหนดให้เราไม่ได้ว่าไปออกครอบคลุมหมดแล้วจะต้องใส่ มีข้อยกเว้นให้เพื่อให้คนจน ชาวบ้าน ใช้รถโบราณที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัยวิ่งบนถนนได้แต่ไม่ควรจะเร็วมากไม่ควรจะไปอยู่ทางขวาไปปาดซ้ายปาดขวาแข่งกับคนอื่นวิ่งได้ครับเรียนยืนยันมีหลักเกณฑ์ข้อยกเว้นเผื่อไว้ให้แล้วครับ ใบสั่ง นะครับ ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีระบบบริหารจัดการใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ท่านอาจจะเคยได้ยินบ้าง คำว่า PTM ของธนาคารกรุงไทย นะครับท่านรังสีมาครับ ต่อไปนี้ตำรวจยึดใบขับขี่ไม่ได้แล้วครับ ถ้าตำรวจเอาใบขับขี่ไปติดคุกครับเพราะไม่มีอำนาจแล้วครับผมเป็นคนยกเลิกกฎหมายเอง ยกเลิกการเรียกเก็บใบขับขี่ครับออกใบสั่งได้อย่างเดียวแล้วเอาใบสั่งไปชำระที่ไหนก็ได้ครับธนาคารกรุงไทยทุกแห่งสถานีตำรวจทุกแห่งในประเทศนี้เอาใบสั่งไปชำระ แล้วก็เป็นราคาเดียวกันทั้งประเทศ หลายท่านกังวลว่า ผมขอเสนอขยายอัตราค่าปรับไปเป็นสูงสุดไม่เกิน 4,000 บาท
ท่านครับ
มันจะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ในกฎหมายจราจรเขียนว่าอัตราค่าปรับจะถูกกำหนดโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ครับ ต่อไปหนึ่งครับใบสั่งสามารถชำระได้ทั่วราชอาณาจักร เป็นราคาเดียวกันแล้วก็ตำรวจจะไปปรับตามอำเภอใจไม่ได้ผบ.ตร.เป็นคนกำหนดว่าข้อหาใดควรจะปรับในอัตราใดเพราะฉะนั้นแม้กฎหมายจะเขียนไว้ 4,000 ถ้าท่านผบ.ตร.เห็นว่าข้อหานี้มันเป็นภาระต่อประชาชนอาจจะปรับ300คุณไปจ่ายที่ไหนก็ต้อง300ครับ อันนี้สบายใจได้ครับเขียนมาแล้วต้องมีมาตรการเพื่อไม่ให้ตำรวจเอาไปหาผลประโยชน์กับประชาชนและเป็นภาระต่อพี่น้องประชาชน นะครับขออนุญาตเรียนท่านชูวิทย์ครับ กฎหมายจราจร มีมาตรา146บอกว่า50%ของเงินค่าปรับ ให้ส่งให้เทศบาลอีกครึ่งหนึ่งตำรวจเอามาเป็นเงินรางวัล แต่ถ้าเป็นอบต.เงินทั้งหมดถูกส่งอบต.ตำรวจไม่ได้แม้แต่บาทเดียว และก็มีระเบียบของกระทรวงการคลังเขียนไว้ว่าผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลดังกล่าวยศต้องไม่เกินพันตำรวจโทและได้ไม่เกิน 10,000 บาทต่อเดือนขออนุญาตเรียนชี้แจงครับว่าตำรวจจราจรได้เพียงเท่านี้ครับไม่ได้ได้เยอะมากมาย ของท่านณัฐวุฒิในเรื่องของการโอนงานจราจรไปยังท้องถิ่น นะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนว่ากฎหมายจราจรมันเป็นภาพรวมของระบบ เพราะฉะนั้นถ้าในอนาคตมีกฎหมายโอนไปท้องถิ่นท้องถิ่นสามารถรับงานจากตำรวจเอาไปดำเนินการได้เลยครับแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายทั้งระบบก็จะสามารถ ส่งต่อและสอดคล้องกันได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วก็ในส่วนของตำรวจเองก็ ยินดีปฏิบัติตามกฎหมายครับถ้าในอนาคตเปลี่ยนภารกิจจากตำรวจเป็นท้องถิ่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติยินดีครับ ค่าใช้จ่ายในการตรวจเลือด นะครับ ตรงนี้เป็นภาระที่รัฐต้องพิสูจน์ว่าคู่กรณีกระทำผิดกฎหมายหรือไม่จึงไม่สามารถไปเก็บเงินจากคนขับได้รัฐบาลต้องควักเงินมาใช้จ่ายเพราะว่าการตรวจแอลกอฮอล์จากเลือด1คนใช้เงิน800ครับรถชนกันตูมเป็นเงิน 1,600 เราก็เลยต้องไปทำในกฎหมายให้รัฐบาลเป็นคนจ่ายให้สำนักงานแห่งชาติเพื่อเอามาจ่ายให้กระทรวงสาธารณสุขใช้ในการตรวจแอลกอฮอล์ครับ ของคุณรังสีมาผมน่าจะตอบหมดแล้วมั้งครับ ก็ขออนุญาตกล่าวสรุปโดยภาพรวมนะครับว่า วันนี้ต้องขอกราบรบกวนท่านสมาชิกสภาทุกท่าน ความทุ่มเทที่ผมทำมา 3-4 ปีนี้ เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน เพื่อลดชีวิตผู้เสียชีวิตจาก 20,000 ให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ความหวังของประเทศไทย ใครๆก็โยนมาที่ตำรวจจราจร พอถึงตำรวจจราจรทุกคนก็โยนมาที่ผมนะครับ ผมขออนุญาตเรียนว่าสิ่งที่ผมทำหลักการที่เสนอมามิได้ทำเพื่อตำรวจ ไม่ได้มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง วันนี้สำนักงานแห่งชาติได้นำเสนอกระทรวงการคลัง ขอยกเลิกเงินรางวัลค่าปรับพรบจราจรทางบก แล้วนำส่งเป็นเงินรายได้แผ่นดินทั้งหมด เราส่งเรื่องมาให้กระทรวงการคลังพิจารณา 2 ปีแล้วครับ ระหว่างนี้อยู่ในการพิจารณาของกรมบัญชีกลาง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าตำรวจจราจรตั้งใจทำงานไม่ได้มุ่งหวังเงินรางวัล แต่มุ่งหวังให้ประชาชนเคารพกฎหมาย และให้เกิดความปลอดภัยในทางถนนนะครับ ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเรียนชี้แจงเพียงเท่านี้ แต่ก็ขออนุญาตท่านประธานสภาว่ามันมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกรมการขนส่งทางบกนะครับ ขออนุญาตท่านประธานสภาจะอนุญาตหรือไม่ให้กรมการขนส่งทางบกชี้แจงกราบขอบพระคุณครับ